แมวเลียช่วยลดความเครียดให้ได้จริงไหม หลายคนอาจไม่คิดว่าการเลียของแมวจะสามารถทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น หรือรำคาญ <laughs> แต่การวิจัยพบว่าการเลียบางครั้งสามารถกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟินในสมองของมนุษย์ ซึ่งช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความสุขได้ ในเชิงประสาทวิทยา การรู้สึกถึงการสัมผัสจากลิ้นอุ่นๆของแมว สามารถทำให้สมองหลั่งสารที่เรียกว่าออกซิโทซิน สารนี้ช่วยสร้างความผูกพันและทำให้รู้สึกผ่อนคลาย การศึกษาจากสถาบันอีเมอรี่ยังชี้ว่า แมวมักเลือกเลียมนุษย์ที่พวกเขาไว้วางใจ และรู้สึกสบายใจ ซึ่งหมายความว่าแมวเองก็รู้สึกผ่อนคลายด้วย คิดดูสิ ความเชื่อมโยงนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์และสัตว์เลี้ยงที่มากกว่าที่ตาเห็น และอาจอธิบายได้ว่าทำไมหลายคนรู้สึกถึงความสุขและผ่อนคลายเมื่ออยู่กับแมว อย่าลืมกดติดตาม subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าเหมียวกันนะครับ